โอ้ ชุลมุนครับชุลมุนช่วงนี้ครับ ไม่ไหวแล้วครับงานนี้ โอ้ เครื่องเครื่องเรียบร้อยครับเครื่อง เลี้ยงนะพี่โอ้โห โอ้
มันสะดุดต่อ
ไม่เป็นไปฮะวันจีดำ อู้ ควันกุบ อู้ ไม้ท่าไหนครับเนี่ย
หนูเห็นตาแลนหนูว่ามันแลนเฮ็ดหยังคันนี้
เห็นขึ้นมาน้ำเปียดไปเปียดมา
เห็นอยู่เห็นเราจอดอยู่พุ่นบ่ฮู้ว่าเรามา
มันไหลลงไปแล้วมันกระแทกยักมันสิขึ้นมาแล้วมันกึกงักกึกงักกึกงักสิแล้วมันหนักน้ำน้ำมันเอ็นไปคนเดียวเนาะ
น้ำมันโยก
มันหนักทึ่ง
เออน้ำไปคนเดียวเนาะ
แต่ฟังผลย่างรถน่ะ
น้ำทางเหย้านะมันหนักทึ่งมันอยู่
ผมก็ว่าจะเรียนมาอย่างนึกว่าเรียนอะไรกันที่แรก
บ่แลนจังไดแต่บางคนย่านคนประตูทับย่านคนน้อยนี่
ลุ่มฟังคนขับสับ
จังไดก็ต้องเมาคนออกก่อนน่ะ
เออ แรงมากพระท่านสามารถขึ้นมาก่อนพูด
เดี๋ยวมันจะเปิดขึ้นมาใครอยู่โอ้
อู้
มันเครื่องมันตีกลับเลยตอนนี้มันนอกหลับตัว
บ่เป็นหยังเป็นหยัง เครื่องตีกลับ นอกแล้วมาคนขาว
เรียบร้อยแล้ว
อ่าไปหมุนนี่เนี่ย
น็อกเอา
มันตีกลับน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมัน
มันน้ำมันแห้งแล้วเนี่ย
มันแข้งนะมันเลย
ไปเลย
มันแข็งน้ำ
น้ำมันเครื่องมันวนไปขึ้นขึ้นเผา
น้ำมันเครื่องเข้าหัวลูกสูบ
เออครับรู้สึกขึ้น
เออขึ้นฟ้าแล้ว
ที่นี่ควันมันก็ออก
ว่าวเลย
มันแข้งนั่นแหละมันแข้ง
ไอ้ตัวคนมันเป็นหยังออกมาท่าน
บอกโทรบอกทุ่นไป
บ่มันเอียงนี่เด้
บอกวิญญาณมันมันอยู่นี่
มันเอียงเลยพุ่นเหรอ
มัน
มัน
อืม
นี่รอครับนี่รอ
มันไหลลงขึ้นนะ
เดี๋ยวต้องตีโค้งเลย
นี่ มันอยู่นี่ปั๊บมันไหลลงไปปั๊บมันก็หนักเทิงมันก็โยนเลยครับ
มันนึ่งโยนน้ำน้ำ
น้ำนอนน้ำสาม
น้ำมันโยนน้ำมันบ่อยู่นี่น้ำมันดื้อตึบถิ่มโตเลย
เพราะน้ำมันบ่นิ่งเด้อ
ดีแล้วคนบ่เป็นหยังจะไปสนใจต่อเรื่องอื่น
แม่
รถมันซ่อมได้แต่คนที่ไปซ่อมใส่ ผู้ใดก็บ่อยากให้เกิดดอกเรื่องจังซี่
เสียงเงาของปี
จากประสบการณ์นี่แหละเรื่องของเรื่อง
นี่มันต้องขึ้นมาจะเจอที่
ประสบการณ์
ก็เรื่องประสบการณ์มาก่อน มันคิดได้ทุกคนล่ะรถ ย่านน่ะมันน่ะมันทับย่านรถยังประตูทับมันนะ
คนขับอยู่ข้างกันน้ำเนาะ
ตัวเล็กนะครับครับ
สันทับแล้วมันนี่มันเฮ็ดจังไดสันบ่ว่าเมืองกันสิว่าบ่เมืองกันอีกง่าย
ผมไม่เห็นเลยเมื่อกี้
ปา
บ่ได้ยินเสียงหยังเลย
ทะ
เห็นแต่เรียนยังวะผมก็ยังท่วงอยู่ว่าเรียนไปอย่างยังวะ
โยนอุ้ย
เนี่ยมาให้ได้เห็นน้ำเฟียด
ผมนึกว่าเรียนอะไรกันที่แรกกัน
น้ำเฟียดไปมากเลยบึ้ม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 เนี่ย
กำลังสิถามว่าเอาคือได้เรียนมาทางนี้
<laughs>
เห็นแต่บึ้มมาแล่นมาย่านน้ำมันเนี่ยย่านประตูทับมันยังเด็กทางมันนะ
เว้ยมันยังไหลดับอยู่
มันฟ้าวะเนี่ยนี่
ทางมันเถอะ
เออพาวันนี้โอ้ตั้งแต่มันเท่แล้วมันขางขุนเนาะเออ
มันไหลไปข้างพุ่นเด้
ต้องอยู่ข้างขุนแล้วเนาะถ้ามันขวมทั้งตัวหนึ่งโชคดี
โอ้มา บอกเขาบอกพ่อมึงไงมาโคมา
ก็บอกการสมัยผมมาขึ้นรถ
เอารถไถมานำรถไถมาดึงขึ้นนำ
เอาโซ่มากล่องซอย
เอาสลิงมาดึงแมคโครยก สลิง
เอาใส่ดึง
กูเห็นรถชอรี่แหละนะกูกูสิเคยเห็น
ก็เห็นลมท่านี่แหละที
รถชอรี่เข็นแกบแล้ว
มันเป็นยังล็อกรถ หนามันคำ
แกบแกบดำครับอัดเอามือไมโครอัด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  มันเวลาเทเทบ่ออก มันโยนได้สิล่ะมันเอียงทางหนึ่งมันล่มได้สิล่ะนี่
ว่าคันเครื่องคันเครื่องบ่สตาร์ทนี่บ่เป็นหยังเด้
ไปยังมันดับบ่ได้
มี
นับบ่ได้
มันบางหนึ่งมันบ่ดับมันบ่
เอาเมื่อกี้ไม่ได้รับดิ
เออมันก็ติดติดติดมาเลย
อืมมันตีกลับเด้
อ้วนสูงเลย
ว่าคันคันเข้าไปเข้าไปว่า
มันขึ้นเองเดี๋ยวว่าหัน
บ่ต้องมันติดเอง
ท่านเนาะ
เข้าไปแล้วปิดบ่ที่บ่ดับ
ว่ามันมีสวิตช์ดึงอยู่บ่แม่นติ
มันเข้าไปมันก็ดับบ่ได้
บ่แล้วถามมึงสิดึงบ่
มันมีสวิตช์ดึงอยู่เคยขับอยู่
เมื่อปิดเป็นแก่ซื่อ
มันตกเข้ามาคือเขาคือเฮาตัวเปล่า
เมื่อยังดึงเนี่ยปิดสวิตช์ก็บ่ดับเนาะ
โอ้
เมื่อกี้สวิตช์ปิดบ่ได้พี่นาย
เรียบร้อยเลยครับ
ปิดแล้วบ่ดับดีกว่า รถไถกันนำมาดึง ไม่หรอกน้ำมันหรอก เดี๋ยวว่ากูเอาแกออกเครื่องเงานี่ มึงว่ารถชอรี่เงาสูง
อุบัติเหตุครับเกิดได้ทุกเมื่อครับ
เอาก้นโอยออก
เป็นเด็กนะครับครับ
กับฟังบ่ได้
ประสบการณ์นะครับ
แกน
ดีนะครับคนไม่เป็นอะไรนะครับ ปลอดภัยดีนะครับคน
แต่ว่ามัน
ตอนนี้รอแมคโครครับรอแมคโครรถไถ
หงายเหลียวครับหงายท้องแล้วนี่
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพบกันคลิปหน้าครับ รอแมคโครครับ